อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุขอหลวงปู่มีธาตุขันธ์ที่แข็งแรงมีอายุยืนยาวเท่ากันกับพระอานนท์สาวกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านั่นก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบปีขอให้ลูกหลานที่มาวันนี้มีหนี้ขอให้หมดหนี้ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีทุกท่านทุกคนด้วยเถิด สาธุสาธุนะครับเนาะเดี๋ยวหลวงปู่ท่านจะเดินเด้อนะครับพวกเรานั่งนะไม่ลุกยืนนะเออแต่ถ้าท่านโยนอะไรไปก็รับรับเอานะครับเออถ้าเป็นอาหารอยากจะกินอยากจะดื่มก็เออตามใจนะ เออถ้าโดนหัวใครก็สาธุเอาเด้อจะแตกจะโนก็แล้วแต่บุญแหละ นะ โอเค นะครับก็ดีใจนะครับที่ ญาติธรรมเรามาไกลแล้วยังได้เห็นหลวงปู่แบบนี้นะครับเนาะเออสมัยนั้นนะครับมีหลายคนไปกราบหลวงพ่อคูณปริสุทโธนั่งอยู่ สองร้อยเมตรก็มีแต่ก็ดีใจก็ถือว่าเป็นบุญเหมือนเดิมนะบุญอยู่ที่ใจสาธุดังๆพร้อมกันสามครั้งครับ ดังๆ สาธุชึบเอา โอ้โหอึ๊บเอา โอ้ ว่าแม่นผู้เฒ่าเมื่อยบ่แม่นตัวนี้เพิ่นแห้งดีก็เฮาอีก อึ๊บเอา โอ้ ให้กำลังใจลูกหลานเอา รับเอาเด้อพระอาจารย์ช่วยหลวงปู่ด้วย นะช่วยหลวงปู่โยนด้วยเอาชึบเอา อึ๊บ